สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีอยู่ใน map Rivals ก็จะมาหา map มาหาลองกลับเล่นดู ไม่เล่นนานแล้ว ไม่มีเข้าเข้าเลยเหรอนี่ไงมาละหนึ่งเอาไปละ เอา มันยังไม่มีใครใครกล้าเข้าเลยใช่ไหมเนี่ย ให้เขาเลือกเลย ง่ายแล้วด่านนี้ โอเคเนี่ยน่าจะโอเค กับเซตนี้ อุ้ยแหลกแท้ แหลกจังวะ แหลกจังวะ แตกหนึ่ง โอ้ยโอ้ย โอ้ยเกมค้างเกมค้าง โอ้ยโอ้ยเกมค้างเกมค้างโอ้ยเกมค้าง เกมค้าง ตายเลย ครับเปลี่ยนอาวุธ เกมค้าง นี่ปิงเยอะจังว่ะ บันไซ อิสุ โซเจอร์ โซเจอร์ ร้อยตาย ไหนละ นี่ศัตรูหายไปไหนเนี่ย หาไม่เจอ พุ่งสอง เนี่ย ไม่ใช่ แตก ได้แล้ว ถึงเวลา แค่ ตายซะ เล่เลยเล่เลย เล่น อ๋อ แข็ง ชนะหนึ่งตา มา ทางแยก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  มาทำแบบนี้มา นี่ก็ได้ ด่านไหนกว้างๆนี่แหละกูชอบ ผมชอบไปดัก สีเหลือง นี่คนนี้คนนี้ไม่ใส่ โอ้แหลกตายแหลกตาย ปิงสูงแท้ สไนสไน อืมการเล่นหลังเนี่ย มีแน่นอน สามารถป้องกัน damage ได้ เอ๊ะ แตกหนึ่ง สวย โอ้แหลก โอ้โห โอ้สวย โดนเฉย สวย วัดกันที่หัว ใครยิงโดนก่อนชนะตอนนี้ อืม เอ๊ะ อืมแตก อืมเอ้าสวย frame rate ต่ำแล้วไง สวย ขนาดสองต่อหนึ่งเนี่ย น่าจะแบบเล่นสองเหมือนเล่นหนึ่ง บล็อกไม่ใช่ไม่ใช่ไฟไฟไฟ ไฟไฟ ตายจะตาย ไฟจะตาย ตาย โดนกูด้วย ดัก อืม เออตายห่า ถ้าเก็บ sniper ได้ก็ชิว มาเดินอ่ะ อืมอืม มูแรงโอ้ยแหลกแหลกตาย มูแรงแท้ อืม บล็อก ร่วง ไหน ลูก อืม อืมโอ้ยแตกหนึ่ง โอ้ฆ่าได้เป็น เออแม่งมีสองคนอีกงานละ ลองใช้นี่เลย แผ่น A ไม่น่าได้ผล ไม่ใช่แผ่น B เนื้อปืนมันคมแล้วต้อง มีไหวก็สู้ โอ้ ตาย มีสไนเก็บหัวเฉย จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมครับ